สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับการอัปเดตราคาข้าวนะครับ ประจำวันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้ก็เป็นวันแรกนะครับของการอัปเดตราคาข้าวนะครับสำหรับปีใหม่นี้นะครับ ก็สวัสดีปีใหม่สำหรับ เอฟ ซี หรือพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับครับสำหรับวันนี้ราคาข้าวเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวมาติดตามรับชมกันเลยครับ ครับมาเริ่มดูที่ข้าวเปลือกเจ้านาปีนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับทับหกสิบหก นะครับ จังหวัดแรกนะครับ จังหวัดนครสวรรค์ ราคา เก้าพันหกร้อย บาทถึง เก้าพันแปดร้อย บาท อันนี้ราคานะครับ ต่ำสุดปรับเพิ่มขึ้น สองร้อย บาทนะครับ ราคาสูงสุดก็ปรับเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อย บาท จังหวัดพิจิตร เก้าพันสามร้อย บาทถึง เก้าพันหกร้อย บาท จังหวัดกำแพงเพชร เก้าพันสามร้อย บาทถึง เก้าพันห้าร้อย บาท อันนี้ราคาต่ำสุดปรับเพิ่มขึ้น สามร้อย บาท ราคาสูงสุดปรับเพิ่มขึ้น สองร้อย บาทนะครับ จังหวัดพิษณุโลก เก้าพันห้าร้อย บาทถึง เก้าพันหกร้อย บาท อันนี้ราคาต่ำสุดก็ปรับเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อย บาทนะครับอ๋อราคาสูงสุดก็ปรับเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อย บาทเหมือนกันนะครับอ่าจังหวัดสุโขทัยนะครับ เก้าพันหนึ่งร้อย บาทถึง เก้าพันสองร้อย บาท อันนี้ราคาสูงสุดนะครับ ปรับลดลงนะครับ หนึ่งร้อย บาทนะครับ จังหวัดสุพรรณบุรี เก้าพันเจ็ดร้อย บาทถึง เก้าพันแปดร้อย บาท จังหวัดเพชรบูรณ์ เก้าพัน บาทถึง เก้าพันสองร้อย บาท จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เก้าพันแปดร้อย บาทถึง เก้าพันเก้าร้อย บาท จังหวัดชัยนาท เก้าพันห้าร้อย บาทถึง เก้าพันแปดร้อย บาท จังหวัดอุทัยธานี เก้าพันสามร้อย บาทถึง เก้าพันหกร้อย บาท จังหวัดฉะเชิงเทรา เก้าพันห้าร้อย บาทถึง เก้าพันเจ็ดร้อย บาท จังหวัดอุตรดิตถ์ เก้าพันสามร้อย บาทถึง เก้าพันห้าร้อย บาท จังหวัดลพบุรี เก้าพันสี่ร้อย บาทถึง เก้าพันหกร้อย บาท จังหวัดนครนายก เก้าพันแปดร้อย บาท จังหวัดปทุมธานี เก้าพันสองร้อย บาทถึง เก้าพันหกร้อย บาท จังหวัดนครปฐม เก้าพันแปดร้อย บาทถึง เก้าพันเก้าร้อย บาท จังหวัดอ่างทอง เก้าพันหกร้อย บาทถึง เก้าพันเจ็ดร้อย บาท จังหวัดราชบุรี เก้าพันเจ็ดร้อย บาทถึง เก้าพันแปดร้อย บาท จังหวัดสิงห์บุรี เก้าพันหกร้อย บาทถึง เก้าพันแปดร้อย บาท และจังหวัดสระแก้ว เก้าพันสามร้อย บาท อันนี้ก็เป็นราคาข้าวแห้งนะครับ แต่ส่วนมากภาคกลางจะขายเป็นข้าวสดนะครับ ครับ มาดูต่อที่ข้าวหอมมะลินะครับ จังหวัดสุรินทร์ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย บาท จังหวัดนครราชสีมา หนึ่งหมื่นสามพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท จังหวัดอุบลราชธานี หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท จังหวัดเชียงราย หนึ่งหมื่นสามพัน บาท จังหวัดบุรีรัมย์ หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาท จังหวัดศรีสะเกษ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท จังหวัดร้อยเอ็ด หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท จังหวัดมหาสารคาม หนึ่งหมื่นสามพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย บาท จังหวัดยโสธร หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย บาท อันนี้ราคาปรับเพิ่มขึ้นสองร้อยบาทนะครับ และจังหวัดชัยภูมิ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพัน บาท จังหวัดอำนาจเจริญ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย บาท อันนี้ราคาต่ำสุดปรับเพิ่มขึ้นสองร้อยบาท ส่วนราคาสูงสุดปรับเพิ่มขึ้นหนึ่งร้อยบาทนะครับ จังหวัดนครพนม หนึ่งหมื่นสามพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาท อันนี้ราคาสูงสุดปรับเพิ่มขึ้นสองร้อยบาท จังหวัดขอนแก่น หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย บาท จังหวัดสกลนคร หนึ่งหมื่นสามพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย บาท จังหวัดกาฬสินธุ์ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย บาท จังหวัดอุดรธานี หนึ่งหมื่นสองพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อย บาท จังหวัดหนองบัวลำพู หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท จังหวัดหนองคาย หนึ่งหมื่นสามพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อย บาท จังหวัดมุกดาหาร หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท และจังหวัดเชียงใหม่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท อันนี้ราคาสูงสุดปรับเพิ่มขึ้นสองร้อยบาทนะครับ ครับมาดูที่ข้าวหอมมะลินะครับ โซนภาคเหนือตอนล่างแล้วก็ภาคกลางนะครับ จังหวัดสระแก้ว หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท จังหวัดพิษณุโลก หนึ่งหมื่นสามพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท จังหวัดเพชรบูรณ์ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพัน บาท จังหวัดลำปาง หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อย บาท จังหวัดอุตรดิตถ์ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท และจังหวัดแพร่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทครับ ราคายังเท่าเดิมกับสัปดาห์ที่แล้วนะครับ หรือว่าปีที่แล้วนะครับ ครับ มาดูที่ข้าวหอมปทุมนะครับ จังหวัดลพบุรี เก้าพันหกร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อย บาท จังหวัดสุพรรณบุรี หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาท จังหวัดชัยนาท หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท จังหวัดอ่างทอง หนึ่งหมื่น บาทถึง หนึ่งหมื่นสามร้อย บาท จังหวัดสิงห์บุรี หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย บาท จังหวัดราชบุรี หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท จังหวัดปทุมธานี หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาท และจังหวัดนครนายก หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาท ราคาก็ยังคงที่นะครับ เท่าเดิมกับสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ครับมาดูต่อที่ข้าวเหนียวเมล็ดยาวนะครับ จังหวัดขอนแก่น หนึ่งหมื่นสองพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย บาท อันนี้ราคาต่ำสุดปรับเพิ่มขึ้นห้าร้อยบาทนะครับ จังหวัดอุดรธานี หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท จังหวัดสกลนคร หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาท จังหวัดมหาสารคาม หนึ่งหมื่นสองพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาท จังหวัดนครพนม หนึ่งหมื่นสี่ร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาท จังหวัดกาฬสินธุ์ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาท จังหวัดอุบลราชธานี หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท จังหวัดร้อยเอ็ด หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท จังหวัดชัยภูมิ หนึ่งหมื่น บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท จังหวัดหนองบัวลำพู หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาท จังหวัดหนองคาย หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท จังหวัดมุกดาหาร หนึ่งหมื่นสองพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย บาท อันนี้ราคาต่ำสุดปรับเพิ่มขึ้น ห้าร้อย บาทนะครับ และจังหวัดลำพูน หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท ครับมาดูที่รายการสุดท้ายของวันนี้นะครับ จังหวัดอุดรธานี เก้าพันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาท จังหวัดนครพนม หนึ่งหมื่น บาทถึง หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาท จังหวัดหนองคาย หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาท อันนี้ราคาต่ำสุดปรับเพิ่มขึ้น ห้าร้อย บาทนะครับ จังหวัดลำปาง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาท จังหวัดอำนาจเจริญ แปดพัน บาทถึง เก้าพันสองร้อย บาท อันนี้ราคาต่ำสุดก็ปรับเพิ่มขึ้น ห้าร้อย บาทนะครับ จังหวัดมุกดาหาร แปดพันห้าร้อย บาทถึง เก้าพัน บาท จังหวัดแพร่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท จังหวัดเพชรบูรณ์ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท และจังหวัดเชียงราย หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ครับสำหรับวันนี้อาจจะมีเสียงไก่เสียงสัตว์แทรกบ้างนะครับ เพราะว่าอ่านอ่าอยู่ในท้องทุ่งนานะครับ ตามท้องทุ่งนะครับ ครับสำหรับการอัปเดตราคาข้าวก็มีเพียงแค่นี้ครับ ก็เหมือนเดิมครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับและกดติดตามครับช่องนายลองคนรักเกษตรด้วยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ